ตอนนี้เราอยู่กันมาถึงตอนที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับนะเราจะเริ่มเอาหลักในเรื่องของที่เราเรียนกันมานะก็คือเรื่องของเศษส่วนเรื่องของร้อยละเปอร์เซ็นต์มาลง รูปแบบตารางบ้างข้อสอบตารางของกพเนี่ยหลักคิดพื้นฐานมันก็คือร้อยละเปอร์เซ็นต์ที่เราเรียนกันมานั่นแหละนะครับใครที่ยังเพิ่งมาไม่ได้ไม่ไม่เคยเห็นว่าคลิปนี้คืออะไรนะครับคือผมมีเจตนารมณ์อยากให้ทุกคนเนี่ย ที่อ่อนคณิตศาสตร์นะครับได้จับแนวข้อสอบกพแล้วก็เอามาฟื้นฟูพื้นฐานของคณิตศาสตร์จริงๆนะจะได้รู้ว่าเราจะต้องมีพื้นฐานเรื่องอะไรบ้างแล้วพอพื้นฐานเริ่มแน่นแล้วเนี่ยผมก็พาตรงนี้ครับโดยการเอาทำเอาข้อสอบกพอันนี้ก็เป็นข้อสอบกพปีหกสามนะ เอามาดูว่ามันถามเรื่องพื้นฐานแบบนี้แล้วเราจะมีวิธีเตรียมตัวแบบไหนนะครับเมื่อคุณ ทำดูจนจบครบทั้งสามสิบตอนแล้วนะครับผมเชื่อว่ากล้ามเนื้อในสมองในในในส่วนของการคำนวณมันจะดีขึ้นคุณไปตะลุยทำข้อสอบอะไรแบบนี้จะรู้แล้วว่ามันมีหลักวิธีคิดแบบไหน นะครับอ่ะเรามาว่ากันเลยข้อนี้นะฮะในข้อสิบเอ็ดนะครับถามว่าประชากรภาคใดมีทั้งหมด ประมาณร้อยละสามสิบห้าอย่างแรกที่ผมอยากจะบอกทุกท่านนะครับคือข้อสอบตารางเนี่ยหัวใจของมันคือการประมาณ เขาจะไม่ถามเป๊ะๆเขาถามการประมาณเพราะว่าไม่มีใครเอาเลขเนี่ยมันมีต้องหลายหลักถูกไหมจะเอามาคำนวณได้ทันเวลาข้อละสองนาทีมันไม่มีทางหรอกนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้วิธีการ ปัดค่าเลขนะครับถ้าตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนนี้ปัดค่าเลขจะเป็นหลักการที่สิบแปดที่เราได้เรียนกันหลักการที่สิบเก้าคือการอ่านค่าตารางนะครับอ่านค่าตารางคืออย่างไรอ่าอย่างนี้ดูเผินๆก็จะรู้แล้ว มันคือประชากรของคนทั้งประเทศไทยแบ่งแยกเป็นภาคต่างๆนะครับทีนี้ถ้ารวมปื๊ดเนี่ยมันก็จะได้เท่ากับตรงนี้ รวมพื้นที่ตรงปื๊ดมันก็จะได้เท่ากับตรงนี้ นะไม่มีอะไรเนาะไม่น่าจะยากอะไรเนี่ยอ่านค่าประมาณนี้ครับส่วนความหนาแน่นคืออะไร เออตรงนี้ที่ไม่เขียนไม่ใช่ลืมนะแต่คือถ้าเขาถามคุณถึงต้องหาเองนะครับอ่ะลองมาดูทีละข้อก่อนนะตอนนี้ก็จะเป็นข้อนี้สามสิบห้า ภาคไหนประมาณร้อยละสามสิบห้า บางคนบอกว่าโอ้โหงั้นกูก็ต้องคิดหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งตายโหงสิใครจะไปคิดทันวะ อย่าลืมว่ามันคือการประมาณเพราะฉะนั้นเราจะประมาณแบบไหนร้อยละสามสิบห้าก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คือสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้มันดูเป็นสัดส่วนที่เราเคยเรียนกันมาแบบหนึ่งต่อจุดๆๆอ่ะเออให้มันประมาณหนึ่งต่อจุดๆๆข้างล่างอ่ะเราจะได้หาได้ง่ายๆนะครับ ผมก็เอาอย่างนี้ได้ไหมเอาสามสิบห้าเนี่ย หารทั้งตัวบนทั้งตัวล่างเลย สามสิบห้าหารสามสิบห้าได้เท่ากับหนึ่ง สามสิบห้าหารร้อยมันไม่ได้เท่ากับหนึ่งหรอกมันได้ประมาณสองจุดกว่าๆผมก็ประมาณให้มันเป็น สองจุดสาม เอ่อให้มันเป็นสามไม่ใช่ไม่ใช่ สองจุดสาม นะครับ มันคือการประมาณนะผมไม่ได้บอกว่าเท่ากับเป๊ะๆแต่หัวใจของการทำข้อสอบตารางมันก็คือการประมาณประมาณคือเครื่องหมายอย่างเงี้ยเขาเรียกประมาณ นะครับมันคือการประมาณนะมันประมาณด้วยสายตาเพื่อที่จะตัดช้อยได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น จำนวนประชากรรวมเนี่ย เท่าไหร่คุณอ่านว่าเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านแปดเอ่อ แปดล้านห้าห้าสิบแปดล้าน ห้าสิบแปดล้านเนี่ยเราประมาณมันเป็นหกสิบล้านได้ไหม หกสิบล้าน นะครับ หนึ่งในสามของหกสิบล้านเนี่ยมันต้องประมาณเท่าไหร่ สาม สอง หกก็ประมาณยี่สิบล้าน หนึ่งในสามของ หนึ่งในสามของเอ่อหกสิบล้านเนี่ยมันประมาณยี่สิบล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคนี้ครับภาคที่เป็นคำตอบมันจะต้องมีประชากรโดยประมาณคือยี่สิบล้านแบบนี้คุณจะตัดไปได้หลายข้อแล้วครับตัดไปได้หลายภาคและภาคเหนือหกล้านไม่ใช่นะครับ ภาคอีสานยี่สิบเอ็ดล้านอ่ะเข้าวินนะครับภาคตะวันออกโอ้ยยังไม่ถึง ยังไม่ถึงสี่แสนเลยอ่ะไม่ใช่ภาคกลางใกล้ๆยี่สิบล้านเข้าวินนะครับภาคตะวันตกโอ้สามล้านไม่ใช่ยี่สิบล้านภาคใต้แปดล้านไม่ใช่ยี่สิบล้านเพราะฉะนั้นภาคที่เข้าวินที่เราจะต้องคิดเหลือแค่อีสานเองนะครับมิสแกรนด์อีสานเข้ามารอบ final กับมิสแกรนด์ภาคกลางดูซิว่าใครจะชนะคนที่ชนะเนี่ยคือสวมมงสามห้าฮะ <laughs> สวมมงสามห้าคนนั้นจะชนะเนี่ยสวมมงสามห้าคนนั้นจะชนะ ใครจะชนะวิธีคิดคืออย่างไรนะครับ อีเลขสามห้ามันมาจากตรงไหนมันก็มาจากการเอาตัวนี้อันนี้ย้อนพื้นฐานเลยนะเอาตัวรวมเนี่ยตั้งเป็นตัวฐาน ตัวรวมตั้งเป็นตัวฐานนะครับก็คือจำนวนประชากรรวมห้า แปด ห้า สาม ศูนย์ หก เก้า ห้านะครับ ห้า แปด ห้า สาม ศูนย์ หก เก้า ห้านะครับแล้วก็ตัวข้างบนคืออะไรตัวข้างบนก็คือตัวเลขของของแต่ละแต่ละภาคอะภาคอีสานคือเท่าไหร่ ภาคอีสานก็เป็น เดี๋ยวใส่ลูกน้ำดีกว่าเดี๋ยวเอ่อ ไม่งั้นเดี๋ยวหลงหลักเลขเขียนเลขหลักผิดอีกซวยอีกนะครับ อ่า ภาคกลางล่ะภาคกลางก็คือตัวนี้ถูกไหม หนึ่ง เก้านะครับศูนย์ เก้า เก้านะครับสาม สอง สี่ นะแล้วอย่าลืมเอามาคูณหนึ่งร้อยด้วยนะครับคูณหนึ่งร้อย คูณหนึ่งร้อยนะครับคูณหนึ่งร้อยนะครับมันก็คือที่มาของสูตรเปอร์เซ็นต์นั่นเองไอ้ตรงเนี้ยที่มาก็คือจากที่เราเรียนกันมาตอนที่แล้วแล้วอ่ะนะครับมันก็คือสูตรเรื่องของอัตราการหาเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับก็คือเอาภาคที่เราหาหารด้วยฐานของจำนวนทั้งหมดนะในที่นี้ก็คือจำนวนรวมคูณด้วยหนึ่งร้อยอันไหนตอบ ได้เท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะข้อนั้นแหละภาคนั้นแหละคือคำตอบนะเราก็มาหากันเลยแต่ประเด็นเนี่ยแล้วแล้วกูจะหายังไงวะเนี่ย เลขมันเยอะเหลือเกินในวงการคณิตศาสตร์นะครับเขาจะทำการตัด choice เออไม่ใช่ตัด choice ตัดปัดค่าตัวเลขวิธีการปัดค่าตัวเลขเนี่ยเขาจะนิยมให้เลขตัวหน้าเหลือสองหลัก นะครับจริงๆจะเหลือหนึ่งหลักหรือเหลือสามหลักก็ได้นะครับแต่ในที่นี้เราจะนิยมให้เหลือสองหลักจะจะเป็นที่นิยมกว่า นะครับเพราะว่ามันก็ช่วยให้เราเหมือนกับเอ่อเรียกว่ายังไง เรียกว่าทุ่นระยะเวลาไปได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบ ปัดแค่สามตัวหลังเท่านั้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะมาปัดตัวหน้าเลยบางทีมันก็อาจจะ ห้วนเกินไปนะก็เขาจะนิยมไว้ประมาณสองหลักนะครับอ่ะเราจะตีกรอบ หลักหลังที่เราปัดกติกาคือนะครับกติกาคือถ้าคุณปัด ตัว ตัวบนหรือตัวล่างกี่หลักมันจะต้องเท่ากันอ่ะปัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวบนตัวล่างต้องปัดหกหลักเท่ากัน เนี่ยคุณจะมาปัดตัวบนสามหลักตัวล่างแปดหลักไม่ได้มันต้องเท่ากัน และวิธีปัดของมันคือเขาจะโฟกัสที่เลขตัวนี้ครับ ที่เลขตัวเนี้ยตัวที่อยู่หน้ากล่องอ่ะตัวที่อยู่ติดขอบอ่ะ นะโฟกัสยังไงโฟกัสแบบนี้ครับ จำนวนเลขอ่ะมันจะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าถูกไหมจำนวนเลข มันจะมีเท่านี้นะแล้วสังเกตว่ามันจะมาตัดกันที่ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ามันจะมีอยู่ห้าหลักตรงนี้นะครับที่เขานิยมเนี่ยเลขตัวนี้ เขาก็จะปัดให้มันเป็นศูนย์ตลอดแนว เลขตัวนี้นะเลขตั้งแต่ห้าถึงเก้าเขาก็จะนิยมปัดให้มันเป็นศูนย์ตลอดแนวแล้วบวกหนึ่งไปที่ตัวหน้า นะครับจะบอกว่าตรงนี้แต่ละคนอาจจะปัดไม่เท่ากันนะบางคนหรือแม้แต่ผมเองบางทีผมก็ตัวห้าเนี่ยฮะห้าผมก็ปัดเป็นศูนย์ก็มีหรือบางคนใช้วิธีว่าถ้าเจอห้าเขาจะไม่ปัดเขาจะคงห้าไว้แล้วก็ไปดูตัวหลังจากห้าแล้วถ้าตัวหลังจากห้าเป็นศูนย์ถึงสี่ก็ปัดหลังจากห้าเป็นศูนย์แต่ถ้าหลังจากห้าเป็นหกถึงหลังจากห้าเป็นหกถึงเก้าก็จะปัดเป็นเป็นศูนย์แล้วบวกห้าเป็นหกเป็นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือ อย่างที่บอกว่าการประมาณให้เข้าใจตรงนี้มันมันเป็นแค่การประมาณกะค่าด้วยสายตามันไม่มีสูตรการคำนวณใดๆที่ บอกได้ว่าแบบไหนผิดแบบไหนถูกนะครับแล้วในทางปฏิบัติเนี่ยผมลอง ลองปัดแบบนี้แบบที่ผมบอกกับปัดอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นปัดห้าเป็นศูนย์ คำตอบช้อยที่กากบาทมันก็ยังคงเป็นข้อเดียวกันเลขมันจะออกมาใกล้เคียงกันซึ่งมันก็คือคำตอบข้อเดียวกันไม่ไม่มีผิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันอยู่ที่ใครจะถนัดอะไรยังไงแบบไหนไม่ไม่เกี่ยวกันเลยว่ามีผิดหรือมีถูกแม้แต่การปัดค่าแบบนี้บางคนเขาถนัดปัดแค่สามตัวหลังอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีผิดไม่มีไม่มีถูกนะครับมันเป็นแค่ว่าจะจะทำแบบไหนมากกว่านะให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะอ่ะทีนี้ลองมาปัดค่าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสามใช่ไหมเมื่อเป็นสามเราปัดตรงนี้เป็นศูนย์ให้หมด ตรงนี้ตรงนี้เป็นห้านะเมื่อเป็นห้าเนี่ยเราบวกตรงนี้มาหนึ่งนะย้ำอีกทีนะบางคนอาจจะปัดเป็นศูนย์หมดเลยก็ไม่ผิดนะครับก็ไม่ผิดเหมือนกันนะมันแล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหน ตรงนี้เป็นศูนย์ปัดตรงนี้เป็นศูนย์หมดตรงนี้เป็นห้าปัดตรงนี้มาเป็นหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เลขใหม่แบบนี้ หนึ่งร้อยยังคูณอยู่นะยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับสอง หนึ่งแล้วตรงนี้เป็นศูนย์หมดเลยครับ หาร ห้า แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับเป็นแล้วก็ศูนย์หมดเลย นะถ้าคุณเห็นเพื่อนปัดไม่เท่าเราอย่าไปเถียงกับเขานะคือมันมันเป็นการประมาณสายตาครับมันแต่ละคนมันประมาณไม่เท่ากันก็ไม่ไม่มีผลในการเอามาหาคำตอบเพราะสุดท้าย หาออกมามันจะได้ค่าคล้ายๆกันใกล้ๆกันนะครับซึ่งเวลาเขาถามเขาถามเป็นการประมาณอยู่แล้วเขาถามเป็นการประมาณอยู่แล้วเราก็ตอบแบบประมาณ นะครับอย่างที่บอกหัวใจของตารางมันคือการประมาณค่าอ่ะ เลขเยอะใช่ไหมตัดมันทิ้งสิศูนย์ หกตัวตัดศูนย์ หกตัวข้างบนทิ้งศูนย์ หกตัวข้างล่างตัดศูนย์ หกตัวข้างบนทิ้งนะครับตรงนี้เหลือเท่าไหร่เหลือสอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์เอาอะไรมาหารห้าสิบเก้านะครับ ตรงนี้ก็ห้าสิบเก้าหารด้วยหนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ อ่า ตัวไหนหารได้สามสิบห้าตัวนั้นชนะนะครับเราก็ลองดูอ่ะห้าสิบเก้าหารตัวนี้ปั๊บปั๊บนะครับห้าสิบเก้าเนี่ยคุณประมาณด้วยสายตามันก็คือประมาณใกล้ๆหกสิบถูกไหม หก หก ห้า หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่เกินเกินแล้วอ่ะเกินเกินสองร้อยสิบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องประมาณหกสาม นะอ่ะประมาณเท่าไหร่ล่ะก็ประมาณสาม ห้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับทดไว้ในใจสองนะนะครับสิบห้าทดอีกเจ็ดเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนี่ยก็ตัดตรงนี้ยืมมาหนึ่งนะก็เป็นสิบ สิบตรงนี้เป็นสามนะครับตรงนี้เป็นศูนย์ยืมตรงนี้มาอีกหนึ่งก็เป็นสาม ศูนย์ก็ตีซะว่าหกสิบ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหกน่าจะเกินนะครับมันก็น่าจะประมาณสามสิบห้า ข้อนี้น่าจะเป็นคำตอบอ่ะลองมาเช็คข้อนี้อีกที นะ ตีซะว่ามันเป็นประมาณหกสิบ หก สามเท่าไหร่หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับ เออไม่ใช่หก สาม หกเอ่อห้าสิบเก้าคูณสามก็เนี่ยเท่าข้อเมื่อกี้หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับตรงนี้มันก็จะได้ เจ็ดตรงนี้สามนะตรงนี้แปดนะครับหนึ่ง ศูนย์ประมาณหกสิบตีซะว่ามันประมาณหกสิบ หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด มันจะประมาณ สามจุดสอง เอ่อสามสิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคืออีสานนะที่มีประมาณสามสิบห้า ย้ำอีกทีนะตรงการปัดค่าเลขเนี่ย บางคนถนัดว่าห้ามองเป็นศูนย์หมดเลยมันก็จะได้ประมาณสามสิบห้าเหมือนกันอีกข้อนี้ยังไงก็ไม่ได้เท่ากับประมาณสามสิบห้าบางคนอาจจะคิดได้สามสิบหกได้สามสิบเจ็ดอันนี้สามสิบเอ็ดอะไรแบบนี้แต่ว่าอันที่มันใกล้เคียงสามสิบห้าที่สุดก็ไม่ว่าคุณจะปัดค่าเลขแบบไหนนะมันก็ยังคงเป็นภาคอีสานอยู่ดีนะครับให้เข้าใจแบบนี้ก่อนว่าการประมาณมันเหมือนกับมันไม่มี กฎเกณฑ์ตายตัวอย่างเมื่อกี้ที่ผมประมาณค่าเนี้ยผมยังประมาณเป็นหกสิบเอ่อหกสิบล้านเลยทำไมผมไม่ประมาณมันเป็นห้าสิบเก้าล้านอย่างเงี้ยก็คือมันอยู่ที่การประมาณค่าในแต่ละครั้งด้วยมันไม่มีกฎตายตัวนะครับ โอเค พอเข้าใจตรงนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันที่ข้อสิบสองยังคงอยู่ในเรื่องเดิมนะครับแต่อันนี้ผมจะมีวิธีคิดแบบไม่ต้องมาตั้งสูตรคำนวณให้นะมันจะช่วยประหยัดเวลาได้